พวกเขาคือนาวิกโยธินกลุ่มแรกที่ทำการบุกเข้าสู่อิรัก เป้าหมายของพวกเขาก็คือแบกแดด แต่พวกเขากลับไม่ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมีไม่เพียงพอ รวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นภายในหน่วยจากคนที่มียศสูง นั่นยิ่งทำให้ทุกคนตกอยู่ในความเสี่ยง Generation Kill ตอนที่หก ในระหว่างที่ทหารอเมริกากำลังออกลาดตระเวน พวกเขาได้เจอกับชายคนหนึ่งที่น่าสงสัยจึงเรียกเขาไปจับกุมทันที ซึ่งชายคนนั้นก็ยอมให้จับแต่โดยดี พวกทหารเห็นว่าชายคนนี้อาจจะมีประโยชน์จึงจะกลับไปสอบสวน แต่ระหว่างที่กำลังจับตัวเฉลยกลับค่าย อยู่ๆผู้กองแม็กกอร์ที่ทุกคนชอบเรียกกันว่ากัปตันอเมริกา ก็ได้วิ่งเข้ามาเพื่อที่จะเอามีดแทงเฉลย ซึ่งทุกคนก็ถึงกับงงว่าทำไปเพื่ออะไร แถมการแทงครั้งนี้ก็แทงไม่โดนอีก ทุกคนก็ได้แต่ส่ายหัวกับสิ่งที่ผู้กองทำ และหลังจากนั้นก็ได้พาเฉลยกลับค่าย แต่พอมาถึงหน่วยลาดตระเวนก็ได้ให้ผู้กองเป็นคนนำเฉลยไปส่ง และยกผลงานให้กับผู้กองแม็กกอไป พอเช้าเฮลิคอปเตอร์ก็ได้มาส่งผู้พันก็อดฟาเธอร์ที่ค่าย หลังจากที่เขาได้เข้าประชุมกับนายพล มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับกองทัพ ผู้พันก็อดฟาเธอร์ได้บอกกับทุกคนว่าผู้พันดาวนี่สามารถยึดสะพานข้ามแม่น้ำไทกริสที่ตั้งอยู่ในเมืองอัลคุดไว้ได้แล้ว แต่หลังจากที่ดาวนี่พากองกำลังฝ่าเข้าไปยึดสะพานได้ นายพลแม็กทีสก็ได้ถอดออกจากการเป็นผู้บังคับบัญชาทันที พร้อมกับปลดปืนประจำตัว ผู้พันก็อดฟาเธอร์ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเล่าให้กับทุกคนฟัง ก็เพราะนายพลดาวนี่เขาเป็นคนดี แต่เขาไม่สามารถทำสงครามตามแบบที่ต้องการได้ และนายพลยังคงมีภาพจำในตอนที่ผู้พันไม่กล้าออกคำสั่งในการข้ามสะพานช่วงต้นสงคราม นายพลดาวนีเขาเคยมีความลังเลในขณะที่อยู่ในสนามรบ เขาไม่เด็ดขาดมากพอที่จะเป็นผู้นำ จึงทำให้นายพลแม็กทีสไม่เชื่อใจเขาอีกต่อไปแล้ว ทางด้านผู้กองซิโนแมนที่คิดว่าการที่ก็อดฟาเธอร์ยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ซึ่งบางคำพูดก็เหมือนจะเหน็บแนมเขาอยู่ ผู้กองจึงได้ปรึกษากับจ่าปืนใหญ่ เขาก็แนะนำให้ผู้กองซิโนแมนรีบไปสั่งสอนฟิกเรื่องที่เขากำลังมีปัญหากันอยู่ ฟิกที่มียศต่ำกว่า ไม่ควรมาสอนผู้นำที่มียศสูงกว่า ท่านซิโนแมนเมื่อรีบไปสั่งสอนเขา เขาเองก็อาจจะถูกปลดเหมือนนายพลดาวนีโดยข้อหาที่เป็นผู้นำที่ไร้ความสามารถก็เป็นได้ ซึ่งจ่าที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบหมวดฟิกอยู่แล้ว ก็ยิ่งใส่ไฟใหญ่เลย ส่วนทางด้านเหล่าทหารวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันเพราะพวกเขาเพิ่งได้อาหารมาเพิ่มส่วนเวลที่ยิงคนตายในตอนที่ทำการระเบิดโรงเรียนตอนนี้เขาอาจจะมีความผิดที่ฆ่าพลเรือนฟิกสั่งให้เขาเขียนรายงานส่งให้หน่วยและปลอบใจเขาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันไม่ใช่ความผิดเราแค่ทำหน้าที่และเรื่องนี้ทางการก็คงไม่เอาเรื่องเพราะอยู่ในช่วงสงครามแต่หน่วยของฟิกก็คงจะเสียชื่อเพราะมีประเด็นเรื่องการฆ่าพลเรือนอยู่หลายรอบทุกฝ่ายคงกำลังจับตาพวกเขาอยู่ ในช่วงกลางวันก็ได้มีการออกลาดตระเวนรถของแบรดที่เป็นทีมนำขบวนก็เจอกับสิ่งผิดปกติบริเวณข้างทางมีรถสีแดงจอดอยู่และอยู่ๆก็มีชายที่ไม่สวมเสื้อผ้าวิ่งกันออกมาพวกเขาได้รับคำสั่งให้หยุดรถแล้วลงไปดูและคนเหล่านี้ก็ได้บอกกับทหารว่าพวกเขาโดนปล้นโดนขโมยเสื้อผ้าและดูดน้ำมันรถไปทีแรกทุกคนก็ไม่ได้เชื่อจนกระทั่งพวกเขาได้เจอกระสอบผู้ชายหลายคนในสภาพโป๊เปลือยนอนคว่ำหน้าอยู่บริเวณพงหญ้าคนเหล่านี้ถูกยิงที่ท้ายทอยพวกเขาคิดว่าคนพวกนี้ตายจากการถูกประหารส่วนรถอีกคันที่อยู่ไม่ไกลชายกลุ่มนั้นก็ได้บอกกับทหารว่าพวกอเมริกาชนะแล้วพอใจกันหรือยังและคนที่ตายไปตรงนั้นก็เป็นฝีมือของทหารอิรักที่หันมาไล่ฆ่าคนในประเทศเดียวกันเอง ในช่วงกลางคืนเหล่าทหารก็ได้มานั่งคุยกันพวกเขาถูกสั่งให้ไปเปิดทางให้กับทีมอื่นๆพวกเขาได้ช่วยทหารอเมริกาคนอื่นๆจนสามารถฝ่าไปได้ในหลายๆเมืองพวกเขาก็รู้สึกภูมิใจแต่ก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าทำไมทีมของพวกเขาจึงไม่ได้เข้าไปเมืองอัลคุดซึ่งฟิกก็ได้บอกว่านายพลไม่ได้หวังจะยึดเมืองนั้นแค่ทำทีว่าจะเข้าไปยึดแต่ที่จริงแล้วคงมีเป้าหมายอื่นรออยู่และนั่นอาจจะเป็นแบกแดด หลังจากพูดคุยกันเสร็จฟิกก็เริ่มเช็คอาการป่วยของคนในหน่วยเพราะมีหลายคนท้องร่วงทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้คนในกองพันตอนนี้ก็เป็นกันเกินครึ่งระหว่างที่ทหารบางคนกำลังนอนพักผ่อนเพราะมีอาการป่วยจ่าปืนใหญ่ก็ได้เข้ามาหาและบอกให้ทุกคนรวมทีมเพื่อออกไปตรวจสอบซากรถถังของศัตรูที่จอดพังอยู่ไม่ไกลจากค่ายจ่ากระทำทีโวยวายและบอกว่าทำไมไม่มีคนคิดจะทำอะไรกันเลยเพราะมันอาจจะมีศัตรูซ่อนอยู่ก็เป็นได้ถึงแม้หมอจะบอกว่าทุกคนกำลังป่วยแต่จ่าก็ไม่ฟังแถมจ่ายังอ้างว่าได้รับคำสั่งมาโดยตรงพวกทหารจึงขาดอะไรไม่ได้และจัดทีมกันออกไปสำรวจถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่พร้อมก็ตาม แต่พอมาถึงซากรถถังพวกเขาก็ไม่เจออะไรทหารทุกคนที่มาก็ถึงกับบ่นว่าส่งพวกเขามาทำอะไรที่ไร้ประโยชน์แบบนี้ระหว่างทางกลับก็มีบางคนถึงกับขี้แตกอ้วกพุ่งก็มีส่วนฟิกเมื่อรู้เรื่องก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่จ่าไม่ยอมแจ้งเขาก่อนที่จะส่งคนของเขาออกไปเขาได้ไล่จ่าออกไปและบอกว่าอย่ามายุ่งกับหน่วยของเขาอีกซึ่งจ่าก็คงคิดว่าผู้กองซิโนแมนให้ท้ายเขาอยู่เลยไม่คิดว่าจะมีใครทำอะไรเขาได้ เช้าของอีกวันกองร้อยฮิตแมนได้ทำการปิดเส้นทางเพราะได้รับรายงานการเคลื่อนไหวของคนจำนวนมากซึ่งกลุ่มคนที่มาก็เป็นแค่พลเรือนฟิกได้บอกให้ทุกคนระวังตัวเอาไว้เพราะชาวบ้านเหล่านี้ไม่ได้มาจากอัลคุดแต่มาจากเมืองแบกแดดซึ่งห่างจากที่นี่เป็นหลายร้อยไมล์และก็ไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรหรือศัตรูอาจจะมีหน่วยพลีชีพแฝงมาก็ได้จึงต้องเตรียมตัวเอาไว้ก่อนแต่สภาพตอนนี้ชาวบ้านทุกคนก็ดูอิดโรยเอามากๆเพราะเดินทางไกลฟิกจึงสั่งให้เปิดทางและปล่อยพวกเขาเข้ามาเป็นกลุ่มๆเพื่อที่จะได้ตรวจสอบอาวุธได้ เหล่าทหารได้ช่วยกันลำเลียงชาวบ้านช่วยให้น้ำและอาหารเท่าที่พวกเขาทำได้ในระหว่างนั้นก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาขอบคุณทหารที่เปิดทางให้พวกเขาได้เดินในถนนของประเทศของตัวเองเธอพูดอย่างประชดประชันและบอกให้พวกทหารอเมริการู้ว่าพวกเธอมาจากแบกแดดเธอเล่าว่าเมืองของเธอมันสวยงามมากแต่ก็ถูกทำร้ายจากทหารอเมริกันอาจจะเป็นเพราะผู้นำประเทศมันห่วยจึงทำให้พวกเขาตกอยู่ในสภาพนี้เธอไม่รู้ว่าอเมริกาจะเข้ามาที่นี่เพื่อคืนอิสรภาพให้กับพวกเขาหรือเปล่าหรือเข้ามาเพื่อต้องการน้ำมันแต่สิ่งที่ชาวอเมริกันทำอยู่ตอนนี้ก็คือการทำลายบ้านเมืองของพวกเธอจนพังเสียหายซึ่งทหารก็ไม่ได้เถียงอะไรเพราะมันก็คือความจริง และหลังจากนั้นไม่นานทีมฮิตแมนก็ได้รับคำสั่งให้เตรียมตัวเอาไว้เพื่อออกเดินทางกันต่อ ในระหว่างที่ทหารกำลังช่วยลำเลียงพลเรือนไปตามถนนมันก็ได้มีรถคันหนึ่งได้ขับเข้ามาพวกเขาได้ทำตามขั้นตอนก็คือยิงระเบิดควันเพื่อเตือนแต่ก็ไม่รู้ว่ายิงกันยังไงระเบิดควันที่ยิงออกไปดันไปกระแทกเข้ากับหัวชายคนหนึ่งจนนอนแน่นิ่งไปแน่นอนว่าทหารที่ยิงออกไปก็คงไม่ได้ตั้งใจแต่เรื่องนี้ก็คงเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแน่ เหล่านาวิกได้รับคำสั่งให้เดินทางมาสมทบกับกองหนุนกว่าจะถึงก็มืดค่ำแล้วแบรดได้ข้อมูลมาคุยกับฟิกเรื่องที่มีการสั่งให้หน่วยลาดตระเวนอย่างพวกเขาอยู่รอบนอกสงครามเฝ้ามองหน่วยอื่นๆที่กำลังสู้รบอย่างสมศักดิ์ศรีแต่พวกเขากลับทำได้แค่เพียงนั่งมองไม่เหมือนกับตอนที่พวกเขาฝึกกันมาเลยอาจจะเป็นเพราะแบรดเขาเป็นทหารมืออาชีพเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และแน่นอนว่า Godfather ไม่ต้องการให้กองพันของเขาอยู่เฉยเขาต้องการผลงานเพื่อทิ้งทวนก่อนสงครามจบ ผู้พันได้เรียกทุกคนเข้ามาประชุมเรื่องศึกสุดท้ายก่อนหน้านี้นาวิกไม่ได้เข้าร่วมสงครามสุดท้ายแต่ตอนนี้มีภารกิจให้พวกเขาทำแล้วพวกเขาจะต้องทำงานกับกองหนุนและให้เตรียมพร้อมเอาไว้ ระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมอาวุธและตรวจเช็คความพร้อมของรถแบรดก็ได้เจอกับเพื่อนเก่าที่มากับกองหนุนเพื่อนของแบรดเล่าว่าตอนที่เขาอยู่กองทัพอากาศก็เหมือนไม่ได้ออกรบเท่าไหร่และมีคนในทีมที่ตกใจจนทำให้คนตายไปเกือบหมดหมู่บ้านนั่นจึงทำให้เขาย้ายมาอยู่กองหนุนซึ่งพอเขามาอยู่กองหนุนมันก็ไม่ต่างกันเลย แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ออกเดินทางทางกองพันก็ได้แจ้งกับพวกเขาว่าชุดกันสารพิษหมดจึงให้ใส่ชุดลายพรางธรรมดาไปก่อนพวกเขาต้องลงสนามรบโดยที่ไม่มีชุดป้องกันสารพิษซึ่งก็ไม่รู้ว่าศัตรูมันมีอาวุธชีวภาพจริงหรือเปล่า ระหว่างทางที่ต้องออกไปทำภารกิจก็เจอชาวบ้านตามท้องถนนที่กำลังขนข้าวของกันและดูเหมือนว่าเมืองนี้คงถูกปล่อยเป็นอิสรภาพแล้วแต่ในช่วงกลางคืนระหว่างการเดินทางขบวนนำก็ถูกโจมตีพวกเขาพยายามยิงตอบโต้กลับและติดต่อให้ขบวนรถหุ้มเกราะที่มาด้วยกันวิ่งเข้าไปจัดการแทนโดยระหว่างที่รอให้หน่วยรถหุ้มเกราะจัดการกับศัตรูอยู่ๆกองหนุนก็ยิงเข้ามาใส่ศัตรูโดยที่ไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำแถมแนววิถีกระสุนยังเฉี่ยวกองร้อยฮิตแมนไปแค่นิดเดียวเองทำเอาทุกคนถึงกับบ่นว่ากองหนุนไม่มีความเป็นมืออาชีพซะเลย พอเช้าแบรดกับลูกน้องก็ได้ออกสำรวจพื้นที่ที่มีการยิงปะทะกันในช่วงเมื่อคืนและก็ได้พบกับศพของศัตรูที่นอนซุ่มอยู่พวกมันได้เอาผ้าคลุมตัวหวังที่จะปกปิดอุณหภูมิเพื่อจะได้รอดพ้นจากการตรวจจับนั่นหมายความว่าศัตรูรู้ว่าพวกเขามีกล้องมองกลางคืนและได้หาวิธีรับมือเอาไว้แล้ว และระหว่างนั้นก็มีปืนถูกยิงเข้ามาใส่พวกเขาพวกเขารีบพากันหลบและมันก็เป็นปืนที่ถูกยิงมาจากกองหนุนซึ่งทางด้านเพื่อนๆของแบรดที่อยู่บนรถก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเขาไม่สามารถวิทยุคุยกับกองหนุนได้โดยตรงเรจึงรีบขับรถไปขวางและตะโกนบอกให้ทุกคนหยุดยิงโชคดีที่แบรดกับเพื่อนๆไม่ได้มีใครเป็นอะไรเกือบตายเพราะพวกเดียวกันซะแล้ว ระหว่างที่กองร้อยฮิตแมนกำลังจอดรถเพื่อรอคำสั่งต่อไปปืนคกก็ถูกยิงเข้ามาใส่พวกเขาแบรดจึงได้ติดต่อกับทางหน่วยเพื่อถอนกำลังออกแต่ก็ถูกปฏิเสธเพราะนาวิกจะต้องเป็นทีมกำบังให้กับทีมอัลฟาไปก่อนเพื่อให้อีกทีมเข้าไปจัดการกับศัตรูได้อย่างปลอดภัย อัลฟาสามารถเคลียร์ศัตรูได้สำเร็จเมื่อเสียงปืนสงบลงจึงได้ลงไปสำรวจพื้นที่มีศัตรูบางคนรอดชีวิตแต่พวกเขาก็ยอมจำนนแต่โดยดีเมื่อผู้กองแม็กกอเห็นแบบนั้นก็ได้วิ่งเข้าไปทำร้ายศัตรูซึ่งทุกคนก็งงว่าทำไปเพื่ออะไรส่วนทางด้านฟิกเขาก็ได้เจอกับชาวบ้านที่หลบอยู่ใต้หลุมหลบภัยพวกเขาออกมาขอบคุณทหารอเมริกาที่ได้เข้ามาช่วยปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสรภาพในส่วนของศัตรูที่ถูกจับมาได้ก็ได้ทำการสอบสวนเขาอ้างว่าเป็นแค่ทหารชั้นต่ำเขาไม่รู้เรื่องของซัดดัมเลยสักนิดซึ่งทางทหารอเมริกาก็ไม่ได้คิดจะทำร้ายเขาและยังพาขึ้นรถไปด้วยเพื่อพาไปยังเมืองแบกแดดและบอกที่นั่นมีศูนย์เฉลยศึก พวกเขาได้ออกเดินทางกันต่อเป้าหมายของทุกคนตอนนี้ก็คือแบกแดดเรได้ฮัมเพลงอย่างมีความสุขไปตลอดทางพวกเขาเดินทางมายังเมืองแบกแดดและดีใจที่ภารกิจทุกอย่างกำลังจะจบลงและอีกไม่นานจะได้กลับไปพักผ่อนหลังจากที่ต้องอาศัยอยู่ที่เมืองนี้เป็นเวลานาน แต่พวกเขาจะต้องรอดจากแบกแดดไปให้ได้สักก่อน